นะ คอยยางเด้อ
โอ้ย เอ้ยยางไว้ไว้เอ้ย ลูก <laughs>
โอ้ย
กุมารของคอยได้สองคนนี่
เดี๋ยวนี้ฮะ ประสูติออกมาแล้วสองโตคุณ
ป้าตัวน่ารักน่าสั่งไม่เอ่ยลูซี่
เออ น่ารักแต่ว่าใครตัวบ่ออกมาเจ็ดโต เป็นตาสร้างตัวองค์หญิง เพชรเตเปตาป่าอยู่ เขาเห็ดเป็ดเนาะ เข้าไปบางนึงนี่เขาก็เนี่ยเบิ่งตากันกับพี่ดูกันเนาะ นะ
เซ่
เออ
ป้าตะคอยละคอยทาแต่โดนแม่ ตุตมาเอ้ย
โดยอาย
เขาจะได้น้องลา เขาจะได้ลูกของเฮาน่ะแม่ เซ่ มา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 คอยอุ้มลูกคอยแน่ โอ้ย ขึ้นหอดมันเด้บักหำเนี่ยมันสินอนเย็นหรือนอนหนาวเนาะ น้องลา
อา
เฮ้ย
โดย
เจ้าก็เอาคน
คือมาห่อนแท้อยากอาบน้ำเด้
เป็นจะได้ลูกของเฮา
ลูกของเฮาน่ารักน่าสั่งบ่อาย
แม่
อ้าโต
เออ
เห็นบ่ลูซี่เห็นบ่
ฮะ
พระองค์เพิ่นมีลูกมีเต้าแล้วบัดเฮาแล้วก็บ่มีฉัน
เฮ้ยมันสิมีจังได
เจ้าคือว่าบ่มีจักเทื่อ
เอากันมาห้าปีมึงเชื่อกูเธอเดียว
โอ้ย
มันสิมีลูกได้จังได
ขึ้นหนึ่งสองเทื่อเอาผุดตัวมาเทื่อเดียวจังได
สองตัวแล้วมึงลุกขึ้นมาเหี่ยวหัน
สิเอ้ย
ฮะ
สูงก็อย่าว่าบ่ที่นี่ทอแดนเฮ็ดบ่เป็นก็เฮ็ดเบ้าเฮ็ดบ่เป็นนั่นเจ้านั่น
โอ้ย
โอ้ยกระเปนอยู่ไหนน่ะ เออ
อาจารย์ศีรษะเป็นก็เป็นและจังเฮ็ดกันดอกอีหยังกระได
เออ
ตอนนี้ มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดี มื้อหับขวัญหลาน มื้อนี้นั่นเจ้าฮู้บ่ เขาได้ลูกแฝดลูกชายทั้งสองเลยโอรสทั้งสองคน
ว้ายได้แฝดพุ่นด้วยเนี่ย
มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีมื้อนี้หับขวัญหลาน
เฮ็ดจังไหน
เอาสิจัดงานแหม
จัดงานหับขวัญ
จัดงาน
แม่น
ไอ้สูง
ว้ายจัดงาน ต้อนรับหลานมันบ่
แม่น
โอ้ จัดงานยิ่งใหญ่โอ้ยเอ้ย
ไปเตรียมงานเด้อไอ้สูง
กระหนาวเลยเนาะคอยกับคนมันเป็นควายเลย ไอ้ซี่
ฮะ
เอาจังซี่ซะ
เอาจังไหนองค์ชาย
พอคิดว่า ท่านน้องชายเพิ่นหูแล้วบ่เนาะอนุสานั่นแหละ จ้อยไอ้สูง จะไปบอกน้องชายคอย แม่น
ไปบอกน้องชาย
แม่น
โดยขน่อยพระองค์
ไว้ไว้
ไว้ไว้เด้อไอ้สูงเด้อไปเฮ็ดขาสั่นๆอยู่หั่นเด้อ
ไม่อุ้มดอกลูกคอยก็สิอุ้มเองพยันพ่อมันหนัก
บอกแล้วเกี่ยมมาแล้ว
นะอนุสา
ไอ้
มาจากไหนนางหลานฮะ
จัดงานวันเกิดให้ลูกเป็นหยังจังบ่บอกน้องไอ้
เอาไอ้กสิบอกอยู่แหม่เฮ็ดจังไดบ่บอกน้องแล้วมันสิแล้วเนาะเห็นบ่หลานไส้เจ้านี่
บอกไอ้ก็บอกกับสิบอกตอนนี้สมบอกไอ้ แต่สองสามมือไปไอ้คือบ่บอกดวงหน้าไปก่อนไอ้
ไอ้ก็สะไพเจ้าสะดอยันเห็นว่าเจ้ายุ่งยากเวียกงานการสร้างอยู่ ที่ไอ้มอบหมายให้
น้องว่ามัน
สิบอกแหม่
อย่าขามหน้าขามตากันไปสนองไอ้น้องนี่เบิ้งตะหงทหารแม่งเบิ้งอยู่หน้าประตูเบิ้งเมืองเบิ้งวัง ย่านเขามาตีไม่ยังเมืองวังนี่แต่ไอ้ก็ คือขามหน้าขามตาน้องแท้ไอ้แทนที่จัดงานมันเกิดให้ดูกับ คนที่สิบอกน้องก็ได้ตัวไอ้
จังสิสละ อย่าน้อยอกน้อยใจเถอะ
ก็ยาตัวไอ้
เจ้ากระน้องของอ้าย อันงานนี่ขั้นบ่มีเจ้า กับเมียของเจ้ามันก็บ่แล้วดอก เฮ็ดจังไดน้องสิว่าจังได รับข้าวหลานนี่แหม
บ่ใจน้องลาไอ้ก็บ่ว่าจังหรอกอุ้ยเดี๋ยวเบิ้งลานก็เป็นตาฮักเป็นตาสั่งสิเด้ไอ้
ก็เป็นตาสั่งแล้วเนาะ แต่ตุมา
โดย
วันนี้คือเงียบ ว่าก็ว่ามีการเบิกบานมนซึนเสมอเงียบแท้
น้องก็บ่จักแนวเว้าน้องก็ดีมกดีใจอยู่อ้าย
จังไดก็ได้บักจอยจักไปตายจังไดบักจอยก็ได้
คุณหาร คุณหารไปใส่วะ
อามาเลย มานี่มาได้ความเมืองกูบ่ยอม
มันเป็นบ้าเต้
นี่องค์ชายอนุสา เจ้าจะสิบ่อ่อนยอม ให้ทั้งองค์ชายชงยศ เขาวางแผนกันมาเรียบร้อย จัดการเลยมือนี้มันมือดีมันงามสวยโอกาส
นี่บักทงยศ
เอาจอย
กลัวมึงนี่คล้องเมืองคล้องมันลั่งมาเหิงเนี่ยเสด็จ กูนี่ตากแดดแม่แม่กูหน้าประตูเมืองคุณ
องค์ชายข้างใน ดาบ เออ สุดยอด
จังไหนกระยามึง
อนุสา
กูสิเป็นคนขึงคล้องเมืองแทนมึงเอง
ตาย
น้องเว้าหยังเนี่ยเหรอ
เว้าจังสั้นบัดนี้
ก่อนสิเว้าหยังพิจารณาดีๆก่อนตีอนุสา
กูไม่ได้เว้าเด่นเว้ย
อ่า
เป็นอย่างอนุสาเครียดจังสิฮะ
เอาลูกมันนี่ ไปฆ่าทีมซะ
บนหน้าบนหลังเสียลูกกูไปขาทีมันนี่สุเป็นบ้าตี
มันไปใส่แล้ว
กูว่ามึงนี่
หยุด
ผัวคอยสิขาอ้ายขาฮอดเมียเจ้าของ
กูว่ามึงนี่มันเปิดแต่จิตคืนข้องมันล่องมันล่างอยู่นี่ กูนี่กูรอโอกาสมานี่เพิงแล้ว
องค์ชาย ลูกคนนี้เอาขาเทียมหรือเอาไว้เนี่ย
เอาไปเลี้ยงไว้ก่อนคนนี่
โดนขนาดรักษา
ไป
เอา
จอย
บ่ต้องมาเบาครับขน่อย
แม่มึงยังเห็นอย่างลงไปน่ะจอยเหรอ
คุณหาน มาคุณหานมึงไปใส่เดี๋ยวนี้
อนุสา ค่อยบอกค่อยว่าก่อนจะเป็นอย่างเหรอ เป็นผีอย่างเขาเจ้าเม่นน้องหลาฮะ
กูคอยเบ้าคอยบากับมึงมานี่สองสามปีแล้วมาเศรษฐพล เมื่อนี่กูสิขึ้นข้องมันลั่งให้ได้ส่วนมึง ทรงยศ นี่
เสด็จพี่อนุสา
คุณหาร
เสด็จพี่สิป้าให้
จับตัวมาคงโดนที่ไปประหารทีมซะ
ฮับด้วยเก้าขนอย
ไป จับตัวไปเลย
อนุสา ฟังไอ้ก่อน
มาเดี๋ยวนี้ คุณจอย ไอ้ ส่วนเมียของมันนี่เอาไปขังคุกไว้ ไป
ขังคุกซื่อๆบ่ต้องขังเด้อ ให้มัน
อนุสา
เลี้ยงเป็นแม่นม
ว่าจากไหน มึงไม่อยากสิว่ากูบอกฮะ
ให้ไอ้เว่าอย่างจักบาทจักคำบังดู
<laughs> กูคอยเบ้าว่าเป็นอะไรถ้ากูคอยเบ้ากูสีเห็ดกับมึงปนีตี
มันเป็นเรื่องเครียดเรื่องซักอย่างกันนะกระเดียกันเนอะอนุสา
เป็นหยังเอาคือเว่าจังซี่
มันไม่เป็นเรื่องเครียดเรื่องแซงกันหรอกกูอยากขึ้นมาคล้องมันร่องมันร่างนี่
ฮะ
น้องละ เจ้าอยู่ซื่อๆก่อนจะเย็นไอ้เบาก็
ไอ้สมยศ เป็นหยังคือจะเป็นจังซี่
จันตุมาเอ้ย ไอ้ก็บอกคิดว่าฝันว่ามันสิเป็นจังสิ อนุสา
มึงมีอย่างสิว่ากับกูอีกบ่ ฮะ
อนุสาเอ้ย ข้าเจ้าขี้เกียจสิซักไอ้ป่านนั้น เจ้าบ่คิดเห็นตะกี้บ่เสด็จพ่อสั่งเข้ามาจังได ฮะ
อ้ายเองเองอ้ายก็เบาได้ตี อ้ายขึ้นยุคคล้องมันร่องมันลั่งอยู่นี่บัดมัก มักนี่มันมันอยู่ใส มันเฝ้าบ้านเฝ้าเมืองอยู่หน้าประตูตากแดดอยู่แม่แป้ เป็นยังไงทุกพวกแค่เด็ดแม่วะ
เจ้าได้ยินพอเพิ่นเว้าแต่กี้บ่อนุสา
<laughs>
ผู้ใดได้ลูกได้เต่าเพิ่นให้ครองบัลลังก์
พอมันก็ตายไปแล้วกูจะไปสนใจยังวะ
กษัตริย์นี่เพิ่นบ่ให้ขึ้นคำเป็นอย่างอนุสาคือเป็นคนโหดร้ายจังสิน้องหลานอนุสาเอ้ยคำปะยานพ่อบอกว่าเอ้ยน้องยังเจอบ่ลืมลงบ่โนสั่งมาลือคำบิดาผู้วังหาแต่เขากี่พอสั่งเสีย
ไออนุชา
แต่ บอกเมืองให้อายอนุสาคือบ่จือ
ไปฟังคำมีพอนะบ่ฟังคำมีพอตากแดดแม่แม่อยู่พุ่นวะ
น้องพี่เอ้ยพอดูแลคันเลี้ยง
บ่ต้องมาอยู่ใกล้กัน
แต้วจนได้ดอกใหญ่มาจันทุมาเอ้ยถึงข้าวแล้วเมียเอ้ยเมียคือสิถึงข้าวแล้วบัลลังก์โอ้ยบอนที่นางโนเมียโนโอ้ยได้โนเลือดได้อกคันแท้แท้น้องมาปีนดอกเปลี่ยนไป
อนุชา
ลูกของเขาเข้ากะแย่โอ้ยกำไฟอนุสาพี่มาได้มาบังตาน้องพี่เอ้ยคือเป็นไอ
สิมีผีตัวไหนมาบังตากู
ให้กับใจสติน้องเอ้ยอย่าหลงทางแนวมันสัวอนุสาเอ้
อันนี้เขาบ่ได้เอิ้นว่าหลงทางเขาเอิ้นว่าคนน่ะเป็นไงสนี่
ย
ไอ้ยงหยุด
จันตุมาเอ้ยตกถึงขาวโดเดือดอ่อนเว้นสิจีจองใส่กัน
มันเป็นกรรมเป็นเวรอหย่างของเรา
องค์ชาย
เมียเอ้ยเมีย
เดี๋ยวข้าน้อยสิไปตามพวกสองคนมันอุ้มเด็กน้อยไปสิน้ำขามันทิ
ฟังคำผัวเว้า
ไปไป
ให้มันแก่เป็นยิ่งดีเว้นอย่างมาตามเจอจำคำผัวเว้า อนุสาเอ้ยขันสิตีขันสิขายว่าจะเป็นคำอ่อนอนุสาน้องพี่เอ้ย
มึงมีคำอ่อนออกให้มึงสั่งเสียกับเมียมึงนี่ก่อน
อนุสา
ก่อนมึงสิบ่ได้เห็นดวงไปนี่
อนุสาเอ้ย แม่นสิหอยขันละจอยจอยทั้งเจ้าก็บ่ฟัง
<laughs> ฝันไปเถอะเว้ย
เมตตานี้เอ้ยผู้น้องไทย คือบ่ห่วงดอกไม่ตาวาสนาคนเฮาคือต่างกันโนโน
ห่วงตี กูปล่อยให้สูสองผัวเมียเสวยสุขมาในเวียงในบ้านกันหลายผ่าลาปีแล้ว
เมตานี
มีแต่กูสิสั่งให้ลูกให้ผัวกูสั่งให้เขาเอาสูไปประหารทั้งผัวสูและกับเมีย
เห็นแก่เขาเป็นหมู่กันโถเมตานี
เป็นเมียติเป็นหมู่ติป้าโตเป็นหมู่ติ
อย่าเหตุจังสีทอง
เป็นหมู่ติ มึงกับกูเป็นหมู่กันเป็นหยังมึงคือได้ดีได้ดีกว่ากู ฮะมันกลายเวลาแล้ว หลายผ่าลาปีเมื่อหลังกูเคยอยากให้มึงเหลียวลำเหลียวเล่มาหากูแต่มึงก็เสวยสุขกับลูกกับผัวมึงอยู่ในเวียงในวัง
ค่อยเว้าค่อยว่าก็ได้ปัตตานีเอ้ย
โอ้ยแน่น้อง พอได้ยินเอาเว้า น้ำตานางกันบ่อยู่เอานางเอ้ย
จันตุมา
โอ้ยแน่น้องเอาคือมาสัวหายสั่งทำได้เป็นง่ายได้
มึงก็เว้าได้ตีมึงอยู่ในเมืองในวัง
ลืมบุญคุณเอ้ยไป ทั้งอายพี่เคยถนอมเอานางเอ้ย
มึงสิมาทวงบุญคุณอย่างในนี่
จันตุมา
กูบ่มีบุญมีคุณมาตอบแทนมึงดอก
โอ้ยเด้อน้องต้องมาเป็นจำเลย ดึกน้องสายทำลายมา
เราก็อยากจันตุมาเอ้ย
จันดา ตกลงในเสียอีดี
อย่ากระทังอย่าทำให้ปล่อยเขาไปสะเด้อ
ปล่อยบ่ได้ดอกปล่อยสวงผัวเมียสูบ่ได้ปล่อยให้สูมาแว่งกัดกูเมื่อหน้าบ่
จันได้จ้า จะไปขอก่อนดอกจัน
ให้แม่ตากาลุนอายเอื่อยเพียนคำเลียง ข้าวยังน้อยเจ้าสร้างเลี้ยง โอ้ย โอ้ยน้องสายเอ้ย
จันตุมาเอ้ย
น้องลา จังใดจังใดไอ้ทรงยศเพิ่งก็เป็นสายเลือดของเจ้า เป็นไอ้น้องกันอย่าถึงกับขากับแกงกันโทน้องลา
เป็นไอ้อ้ายน้องนะเป็นจังไหนฮะ ขันอ้ายน้องอีดีมันคือเสียกูมาอยู่ในนี้ คือเสียกูคว้างมันลั่งนับกันสนอง
เอื่อยไหวโคชีวิตโทอย่าขาอย่าแกงกันเลย
แต่ว่าในเมื่ออ้ายบ่คิดเห็นกูกูกับบ่คิดเห็นคือกันเว้ย
จันเอ้ย เจ้าบ่ต้องขอให้มันยากหรอกจัน อนุสา
ว่าจังไหน
ข้าเจ้าสิขาสิแก่เจ้าก็ว่าไปเลย นี่ถึงเวลาของเจ้าเห็นแล้วเป็นบ่
ถึงเวลาของกูแล้วเว้ย ทหาร เอาโต๊ะมาทงยศเอาไปฆ่าทิ้งเดี๋ยวนี้
ไอ้ทรงยศ
จับมันไป
อย่า
จับมาเฮ้
อย่าเอาผัวไปไป
เป็นอย่างเจ้าคือเป็นคนอย่างสินะ
เอามันไปได้คุณหาร ฆ่ามึงว่ามันไปกูสิฆ่ามึงทิ้งทั้งมึงเนี่ยนี่
ขนาดนั้น
ไป
ไอ้บอกกับเมียไอ้กดจักบาทหนึ่ง สิบสิขาเศร้าสิขาไอ้บอกกับเมียไอ้ก่อน จันถูกไหม เถิงขาวไก่ไหล ลาง เมียเอ้ยเมียเถิงสิไก่ไหลลางเมียเอ้ยฟังผัวก่อน เมียเอ้ยเมียเอ้ยเข้าสิตีกันสิข้าผัวนี้แม่นบอกกลัว
น้องสงสารไอ้เหลือเกิน
ให้จะทางเมียอายเอ้ย ตัดสินใจ นั้นมันแก่เดือจันเดือ
จึงได้น้องจึงสิช่วยไอ้
เมียเอ้ยเมียเอ้ยให้ดูแลคันลูกหน่อยสองละแม่เด้อ นี่บ่ดอกเป็นว่าการแย่งนั้น เลือดคากัน มันตายดินนอกลงมอง อานุสาเอ้ยก่อนสิตายอ้ายก็ฝากน้องไว้เมียอ้ายอย่าสุสาน
สำหรับอีนี่กูบอกกูบอกขามันหรอกเดี๋ยวกูสิขังมันไปซื้อกับพ่อนะ
ให้ดูแลลูกน้อยเห็นพี่ในเด้อคำก่อนสิไก่ไล่เหือนในเบิ่งกันเด้อเท้าเบื่อหลายเด้อเด้อเจ้าทั้งผัวสิไก่ก่อน
ไอ้อนุสา
เมียเอ้ยเมียเอ้ยไก่ก่อนเด้อขนาดน้อย
ไปคุณหารพามันไป
ไอ้อนุสา
เจ้าอายห่างเมีย
อนุสา
โอ้
ไอ้ยองยาอย่าผัวไว้ไป
เบิ่งลูกเบิ่งเต่าเฮาเด้อลูกหลาน
เป็นจังไหนฮะบัดมึงโตถึงชะตาจังสี่มึงคิดจังไหนฮะตอนนั้นมึงอยู่ในเมืองในบ้างอยู่สนุกสุขสบายมีคนสองคนใส่
เอาเอาเมตตาคอยเถอะเมตตาเอ่ยไผ่คนนี้เถอะ
เออกูสิมีตามึงแต่ว่ามึงก็ไปขังอยู่คุกกันก่อนกูสิขามึงมือไหนก็ได้แต่ตอนนี้กูจะมึงไปขังไว้ก่อนไปไปย่างไว้ไว้จะเป็นหยัง